ควยเป็นคุ้มไหมเนี่ย
ดูแกต่ออ่ะควยแม่งคุ้มไหมเนี่ย
อะไรนะครับพี่
เปล่าครับ
บอกแกดิว่าอย่าอย่าไปคงอย่าไปเครียดเม้นให้หน่อยดิรถเป็นป้าเย้
รถเหี้ยอะไรเนี่ยเวสป้าอะไรอะไรอ่ะ เอ ดี ฮะเอดีร้อยแปดสิบสองเกาะสามร้อยเก้าสิบสอง
เอดีแดง
กระสุนห้าหก เชื่อซื้อว่าแปดบ้านที่ได้แค่สองชิ้นใช่ผมได้สองชิ้นเองครับพี่พีเค ผมได้สองชิ้นเฮีย กูเกลือไหมนี่
ดูก่อนของมันต้องมีไหม
เกาะหกร้อย
พี่เปาครับ พี่
เฮ้ย
ครับครับครับ
เปาครับพี่ พี่พี่ได้เติมไหมอะพี่
เติมไหมเนี่ย
ใช่เหรอพี่พี่พี่ได้รถมั้งไหม
โอ้ย skin อาวุธ
เฮียเราได้ใส่แค่สองชิ้นเอง
ใช่เหรอ พี่ได้อะไรมั่งอ่ะ
อ๋อได้ ได้ก็ได้เติมแสนหนึ่งไงก็ได้เกาะได้อะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ไอ้นั่นน่ะไอ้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 ชิ้นส่วนรถอ่ะพี่ได้มั่งไหม
ได้ ได้เบรกกับได้ engine ไปแลกรถอะไรวะ
เฮ้ยได้น้ำปลาร้าอะไรอ่ะ
เอ็น engine พี่ขายไหมครับพี่
ยังไม่ขายเลยครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ยครับ
เออ ไอ้เหี้ยโหแม่งหมอจัดเลย
ใช่
เขาเพิ่งเติมมึง
แฟนให้
ขาดอันเดียวเลยพี่ขายขายได้ไหมครับพี่
หลอกสู่เขาเลยเนาะ
ขาดอะไรขาดเครื่องนะ
ขาด engine นะพี่อันเดียว
เฮ้ยพี่พี่
ขายขายได้ไหมครับพี่
พี่ปาไม่ขาย
ไปแลกรถอะไรไปแลกรถอะไร
พี่ปาไม่ขายหรอก
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ในรถประกอบอ่ะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยว่าคือรถอะไร
จาก
จาก
ยังครับยัง
ยังไม่ขายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
คุยเป็นคุ้มไหมเนี่ย ครับ
ดูแกต่ออ่ะควยแม่งคุ้ม
อะไรนะครับพี่
เปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับ
ไหมเนี่ย ควยดูแกพูดว่ะ
มันคุ้มไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้เอาโอ้โห
ตอน
ขาเมีย
โอ้ได้เหี้ยอะไรเนี่ยเงินหกล้าน
แกพูดกูสะดุ้งเลย
เงินแดงล้านเจ็ด
โอ้โหนั่งเครียดเลย พี่กูนั่งเครียดเลย
บล็อกคอย
บอกแกดิว่าอย่าอย่าไปคงอย่าไปเครียดเม้นให้หน่อยดิอย่าไปคงอย่าไปเครียด
อย่างเกลือเลยเนาะ
โอ้โห ไม่เกลือพี่มันเยอะเลยมันเยอะแล้ว
ข้าวสี่สิบแปดจาน
โอ้
โอ้ ก่อหกร้อย โอ้ ห่วย
อะไรเฮีย
เติมใหม่เดี๋ยวไม่ไม่เครียด
โอ้เติมใหม่ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเครียด โอ้โห
ไม่เครียดไม่เครียดอย่าไปโค้งอย่าไปเครียดอะไรไม่เครียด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 
โอ้หน้าแกเครียดเลยเฮีย
อย่าไปคงอย่าไปเครียดไม่เครียดครับผมไม่เครียดเลยผมผมปกติเลย
ในรถเป็นป้าเย้
รถเหี้ยอะไรเนี่ยเวสป้าอะไรอะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ย รถอะไรอ่ะเอามาทำไมอ่ะรถอะไรอ่ะ
ยกล้อด้วย
รถเหี้ยอะไรเนี่ยแลอะไรวะเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้เพื่ออะไรครับ
เอาไว้ขับเล่นครับเฮีย
อันนี้เพื่ออะไรครับ
ของแถมครับเฮีย
ขับหาคุยขับคุยสาวพอได้ครับ ขับคุยสาวพอได้ครับที่เหลือพอเลย
อืม
โอ้โหไอสัตว์
เดินหนีรถรถหงายท้องแต่ง สาวชอบเลยคันเนี้ย เดี๋ยวอะไรเงี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
แค่เบิกตังค์เฮ้ยเยอะแล้วผ่านวะ ต้องมีผมถ้าต้องเรียกผมไปด้วยนะถ้ามีเอาผ่านต้องมีผมนะ โอ้โหโหเรียกว่าจะซอสพี่ไปแต่งหมอลองก่อน
เออคันนี้ค่อย ค่อยไอ้นี่หน่อยค่อยพอดูได้หน่อยไอ้เหี้ย เฮ้ยฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เย้เนี่ยผ่านจอดรับสาวเลยว่ะ
ใช่พี่
ชื่อทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
เย้ ยืนทำอะไรคนเดียว
รอเพื่อนครับ
เพื่อนอยู่ไหนครับไปส่งไหมครับ
นี
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเพื่อ่นมา
นี่
โห ไม่เห็นตดรถกาชาพี่ใหม่เลยเหรอครับถ้างั้น
ไปแล้วพี่
เย้รถกาชาพี่ใหม่
ไปก่อน
ไม่แกเห็นรถกาชาพี่ใหม่เลยเหรอ
มันแต่งได้มันแต่งแล้วมันจะแรงเหรอครับ
อืม
ห่วยแล้วรถอย่างเกลือเลยเฮียรถอะไรก็ไม่รู้ห่วยอะไร
แรงนี่ อุ้ย
โอ้ยเฮ้ย ไปเบรกบูได้ด้วยเหรอ
เบรกได้ แต่เมื่อกี้บอกไม่แรงรถอย่างเกลือ
ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ครับ
เหมือน
รถข้างนอกพี่เลย
เหมือนรถข้างนอกพี่เลย
ผมไม่ใช่ครับ
ของแต่งรถไม่มีเฮีย
เราต้องไปซื้อกล่องแต่งรถอีกห่วยเอ้ยไอ้ตอสไปแต่งไอ้ตอสดีกว่า
โอ้โหมาเลย
เฮ้ยแต่ feeling มันไม่ได้คือ feeling มันไม่ใช่แบบรถแบบปกตินะมันเป็นเหมือนรถมันเป็นมันเป็นรถซิ่งบนรถลากได้เลยนะแชท ไอ้เหี้ยเป็นรถลากได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวใช่ใช่ใช่ ดูเดี๋ยวสองเจ็ดอะ นั่งดูเฮีย
โหแล้วเบรกจึกจัดอ่ะ
เฮ้ยคนดูฝากบอกเฮียหน่อยว่าผมดูเฮียแกอยู่ให้เฮียแกแต่งเลย
อุ๊ยพี่ชายครับ
พิมพ์พี่ไม่หน่อยบอกว่าพี่ตอนดูพี่อยู่พี่พี่ตอนให้บอกให้พี่แต่งเลย คนดูพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหม
โทษครับ
ครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งนะ
มันแต่งขนาดมันแต่งสปอยเลอร์ได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยมันแต่งสปอยเลอร์ได้ด้วยวะ เฮียเวอร์จัด
มึงบอกอะไรอ่ะมึงมึงบอกในเกมดิมึงจะไปให้กูบอกทำไมในเกมในเกมกูก็ดูจากข้างนอกแล้วกูมาพูดข้างในดิมึงก็บอกข้างนอกบอกข้างนอกนั่นแหละ มึงก็ไปพิมพ์เลย
ไอ้ยพรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้พี่ยังไม่แต่งแล้วกัน
นั่งดูแกแป๊บนึงว่าได้อะไรบ้าง
เว็บแป๊บแต่งได้ด้วยเหรอวะ
Netflix Thailand โดนแบน
เฮ้ยมันแต่งมาแล้วแชท มันแต่งมาแล้วครับ
โหแกแต่ง
มันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้ว มันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้วโอ้ยแต่เบรกมันจึกมากเลยนะ
โหสามร้อยแล้วเบรกอย่างดี
แต่รถดีนะ รถดีนะ
หากันให้ควักกับนั่งหกไอ้นี่ดีไอ้นี่ดีกว่ารถสี่อีก
แต่ไม่แต่งอะไรมากมายไง
แต่ง ไปแต่งอันนั้นให้แบบแกไหมล่ะให้แกแบบนั้นไหมล่ะแบบแบบว่าอ่า
โอ้
มาแล้วแกมาแล้ว หนึ่งเป็นหน้าเกมกัน แป๊บนึงนะ
พี่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
พี่ไอ
โอ้ เกลือน้องได้รถ
พี่รู้พี่รู้ป่ะผมเป็นใคร
ฮะ
ฮะ
ผมเป็นหัวขาว
ไอ้นี่คนที่มันไอ้นี่นี่พี่ไอ้ที่มันขับแท็กแล้วมันเออมก่อนไปกับน้องไอ้นั่นอะเอาเวกอะ
อืมเฮียนี่แหละไอ้ขับไอ้นี่ขับเทสลาใช่ป่ะ
มึงใคร
ฮะ ผมไม่ได้เออฮึมผม
ไม่ไม่กูรู้ว่าเป็นมึง จะไปดูไหมล่ะแล้วมึงทำทำไม
ฮะ ผมผมฮะ
ไม่มึงมึงขับรถแหละ
ผมขับผมขับเซล่า
ไอ้เฮียนี่แหละ
น่ะเทสลานั่นแหละใช่
โอ้โห
มึงจำมันได้
เฮียนี่แหละ
ก็ที่มันขับเทสลาแล้วมันเออหึมน่ะเราเรา
ใช่ใช่ใช่ตอนคุยกับเวกอะ
ใช่คนดูลองลองย้อนไปดูดีว่าใช่คนเดียวกันไหม เออไม่ไม่ให้พูดครับ มารยาทรู้จักกันไม่รู้จักเลย
อืม รถมันแตกมาแล้วน้อง
อะไรนะพี่
รถมันแตกมาแล้วรถมันแตกมาแล้วแต่งเพิ่มไม่ได้แล้ว
ไม่เปลี่ยนสีเหรอเฮีย
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ยัง ยังงงๆเนี่ยชิ้นส่วนแค่สองชิ้นเอง ใช่ งอมเต็กดิ
แป๊บหนึ่งนะพี่ผมขอดูย้อนหลังแป๊บ
ด้านหลังใครครับ
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
ใช่ ขับเทสลาก็ใช่แหละ
พี่เปาครับพี่เปา
อืม
ผมอยากลองเวป้าหลุยอะครับว่าแรงไหมครับ
อะไรเว็บป้าหลุย
ฮะ เขาเรียกกันพี่คนในเมืองเขาเรียกกัน
อ่าใช่ใช่คนเดียวกันคนเดียวกันพี่ ขับมาแล้วมาจอดแล้วมาแบบกวนส้นตีนอะ
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปอะ ค่ะ
มีซอกโก้แลกไหมครับ
โอ้ไม่มีครับผมไม่มีครับขอโทษด้วยครับคุณซันต้า
โอ้ ฮัลโหล ทำไมผมถึงแทงผมแทงผมอ่ะ
แล้ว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 ทำไมครับทำไมถึงแทงไม่ได้อะ หมอแป๊บนึงครับหมอเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยก่อนครับ
ได้ครับ
แล้วทำไมผมถึงแทงไม่ได้อะ
ผมเออฮึมเหรอครับผมไอ้นี่ผมไม่ได้เออฮึมใส่ใครเลยนะ
ไม่ไม่ไม่แล้วก่อนก่อนมึงมึงก่อนมึงขับไปอ่ะมึงพูดว่าอะไร
หมอครับแลกช็อกโกแลตได้ไหม
เอ่อได้ครับเอ่อสี่ศูนย์ห้าแปดครับ
ผมไม่ได้พูดเลย
แป๊บนึงนะ กูจะถามว่ามันคุ้นไหม
เลขอะไรครับ
กระเป๋า
ผมโดนเรื่องอะไรเนี่ย
สามสามสองแปดครับ
สามเลยนะครับ
สามสามสองแปดครับ
เขาหากันหมดอะตอนที่มึงพูดอะมึงไม่ต้อง
ใช่เหรอครับ
ไม่มันก็แค่แบบแบบมันไม่ยากเลยน้อง
แล้วไม่ไม่แล้วมึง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 เป็นใครอะพวก
มึงเจตเจตนามันสื่ออยู่แล้วเออ เอาง่ายๆดีกว่าเอาตรงๆดีกว่าเออเอาพูดไป
ผมอยาก ผม ผมอยากมีบท
เออ
แค่นั้นเอง
ก็จบ
ลูกผู้ชายกล้าพูดหน่อยเว้ยแค่นั้นแหละอยากมีบทแค่นั้นเอง
เออ
มันไปไหนอะพี่
ติดไปแล้วมั้ง
อืมดีก็ช่างมัน
อืม
เลือนชิบหายไอ้เหี้ย
นั่นแหละ จะค่อยไปเปลี่ยนสีค่อยไปเปลี่ยนอะไรครับ
เดี๋ยวผมให้เพื่อนนี่มันก่อน
อืม
มารยาทไอ้เหี้ย ไปพี่ไปไปเปลี่ยนสีไม่ต้องให้ค่ามันหรอกพี่ชาย
ไปดิไปดิไปดิแล้วขับไปดิแต่งเลยแต่งเลย
เฮียเปาครับขอขี่ลองขี่เวสป้าได้ไหมครับ
ได้ครับได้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  พี่ซื้อให้ซื้อให้ซื้อให้แก๊งซื้อให้ตอนละไม่ได้ซีเรียสเลย
เอาเออไม่ผมก็จะจัดการเหมือนกันพี่เอาไว้ดิพี่ของพี่เก็บไว้เก็บไว้ดีกว่าพี่
ก็เก็บไว้เผื่อไงมันลากได้เลยนะเนี่ย
อย่าอย่าให้พี่มันมันมันแก๊งมันต้องเติมเองด้วยพี่อันนั้นอ่ะ
อ่าโอเคได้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 
เออ บอกแล้วอันนั้นต้องจัดการตัวเองเราไม่ให้ใครแล้วพี่
โอเคโอเค